สวัสดีค่ะ วันนี้จะขอนำเสนอ วัชพืช ที่อยู่รอบๆอพาร์ตเมนต์นี้ที่ชอบเก็บมาใช้แทนใบยอดมะขามแล้วก็ผักติ้วนะคะ คือพืชที่มีรสเปรี้ยวนะคะ มันจะมีอยู่เยอะค่ะในรอบๆอพาร์ตเมนต์นี้ค่ะ มาชมด้วยกันนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ อย่างที่หนึ่งคือหญ้าส้มนะคะ Sour grass ตอนนี้ออกดอกดอกเป็นสีสวย มีเมล็ดแล้วแต่ว่ายังไม่แก่ สีสวยมากค่ะ ใบจะมีรสเปรี้ยวเหมือนทั้งยอดมะขาม เหมือนยอดมะขามค่ะ ออกดอกอยู่นานนะ เป็นเดือนแล้วค่ะ ยังไม่เปลี่ยนสีเลย นี่คือชนิดแรกนะคะ ที่ว่ามีรสเปรี้ยวใช้แทนยอดมะขาม ใช้แทนมะขามอ่อน ใช้แทนผักติ้วได้ด้วยค่ะ นี่ก็เป็นหญ้าส้ม Sour grass ตรงนี้ดอกเริ่มแล้วค่ะ เริ่มจะเป็นสีเหมือนเมื่อสักครู่นี้แล้ว ก็คงอีกประมาณเดือนกว่าๆก็จะเป็นสีนั้นค่ะ น่าเก็บเมล็ดไปหว่าน <laughs> น่าเก็บเมล็ดไปหว่านนะคะ แต่ไม่เป็นไรหรอกที่บ้านเรามันมียอดมะขามเยอะแยะ นี่ค่ะ ตอนนี้เขาออกดอก ถ้าไม่เก็บก็จะออกดอกแบบนี้แหละค่ะ ตอนนี้ยังไม่แก่ ถ้าหากเด็ดดอกทิ้ง ใบอ่อนก็จะแตกขึ้นมาอีกค่ะ นี่ก็คือหญ้าเปรี้ยว ลักษณะใบจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะใบ ดูง่าย และที่ใช้แทนผักติ้วแล้วก็ยอดมะขามได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ Yellow Dock หรือผักกาดเปรี้ยวหรือผักกาดส้มนะคะ ลักษณะเขาจะเป็นแบบนี้ ใบจะแหลมๆแล้วก็เป็นหยัก เป็นหยักๆเป็นคลื่นตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นเปรี้ยวที่อร่อย เปรี้ยวๆฝาดๆ เปรี้ยวๆฝาดๆค่ะ เคี้ยวแล้วชุ่มคอ ส่วนตอนนั้นก็ยังมีส้มกบสีเขียวนะคะนั่นน่ะ นี่คือ ผักแว่นเปรี้ยวหรือส้มกบ ภาษาฝรั่งเขาคือ wood sorrel ค่ะ นี่เปรี้ยวมากๆเลย เก็บไปไม่กี่ยอด ใส่ลงไปในแกงเห็ด ใส่ไปในต้มปลารับรองค่ะ เปรี้ยวถึงใจเลย และนอกจากนั้นสำหรับคนที่ชอบมะยม เขาจะมีรสเปรี้ยวเหมือนมะยมอร่อย จะมีสีเขียวกับสีน้ำตาลนะคะ นี่ก็ใช้แทนยอดมะขาม ใช้แทนผักติ้ว แล้วก็ใช้แทนมะยม และมะขามอ่อนได้ด้วย ต้นอ่อนของ Yellow Dock ที่ว่าใบเปรี้ยวๆอยู่ต้นหนึ่งตรงนี้ แต่ยังไม่มียอดไม่งามเท่าไหร่ค่ะ เพราะช่วงนี้มันไม่ใช่ ฤดูของเขา และนี่ก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่ใช้แทนยอดมะขามใช้แทนผักติ้วได้ ก็คือ Yellow Dog ค่ะ ใบเขาจะเป็นหยักๆแบบนี้ จะมีรสเปรี้ยว เปรี้ยวๆฝาดๆ เขานิยม เก็บใบ อ่อนๆค่ะ แต่ตอนนี้ หาใบอ่อนๆให้ดูไม่ได้แล้ว เพราะว่าส่วนมากจะแก่แบบนี้ค่ะ ต้นนี้ก็ ค่อนข้างแก่ เนี่ยค่ะ ต้นนั้น ใช้ได้ค่ะ ต้นนี้ นี่ค่ะ ต้นนั้นน่ะ อ่อนใช้ได้ นี่นะคะ ยอดนั้นน่ะ นี่ ลักษณะใบจะเป็นหยักๆอย่างเงี้ย ใบยาวๆ ตอนนี้ออกดอกแล้ว อันนี้ก็มีรสเปรี้ยวนะคะ แต่คิดว่า เปรี้ยวสู้ต้นนี้ไม่ได้ อยู่ใกล้ๆนะคะ นี่ เปรี้ยวจริงๆ ส้มกบหรือผักแว่นเปรี้ยวเนี่ย เปรี้ยวจริงๆ และเปรี้ยวอร่อยด้วยนะคะ นี่ต้นนี้ก็ แก่แล้ว แต่นี่ไม่ใช่นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นขมๆมันๆ นี่ไม่ใช่นะคะ นี่ยอดขนาดนี้ก็เก็บได้ ขนาดนี้ก็ยังเก็บได้อยู่ นี่แหละค่ะ ตอนนี้เขาแก่แล้วรอเก็บเม็ดเขา จะพาไปดูอีกหนึ่งอย่าง ที่ใช้แทน มะขาม ใช้แทน มะนาว ใช้แทนยอดมะขามได้นะคะ จะพาไปชมนะคะ นี่มันอิโนกินี่นะ ต้องรอดูให้โตก่อนค่ะ ถ้าเหนียวเหนียวเป็นอิโนกิแน่ ถ้าเป็นเหนียวเหนียวค่ะ จะเป็นอิโนกิ แล้วขาจะดำๆ และนี่คือ ที่ใช้แทน มะขาม ใบมะขามได้ก็คือก้านของผักบุ้งฝรั่งค่ะ หลายคนรู้จักนะคะ แต่ตอนนี้ ก้านใช้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าแก่แล้ว แต่หาตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ยังใช้ได้อยู่ แต่ต้องเก็บเยอะหน่อย ใช้แทนมะขามได้ค่ะ มีรสเปรี้ยว ส่วนใบไม่เปรี้ยวนะคะ ตอนนี้แก่แล้ว ไม่มีก้านให้ดูเพราะว่ากลายเป็นลำต้นแบบนั้นแล้วนะคะ ทุกวันถ้าตอนนี้ยังใช้ส่วนนี้ได้อยู่นะคะ ส่วนนี้จะมีรสเปรี้ยว ทั้งหมดนั้นก็คือ พืชที่มีรสเปรี้ยวที่ใช้แทนยอดมะขาม ยอดผักติ้ว ใช้แทนมะขามอ่อน ใช้แทนมะยมได้นะคะ ขอจบวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปค่ะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะ